สวัสดีค่ะ เซเซ่ SELENE.P ค่ะ วันนี้มากับคลิป Speed Build จาก challenge ของคุณกุ๊กกิ๊กซิมนะคะ กับ Hashtag lifedeathkookkiksimts โฟร์ นะคะ ซึ่งคุณกิ๊กนะคะได้ทำ challenge นี้เป็นบ้าน Abandon นะคะ ให้เรามาทำการ Renovate เพื่อชิงแพ็คใหม่ของ The Sims ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นบ้านของคุณกุ๊กกิ๊กนะคะ ที่ได้ทำการลงแกลเลอรี่แล้วทางเราได้โหลดมานะคะ ก็จะเป็นบ้านแบบนี้เลยโล่งๆ แล้วก็มีที่รกร้างนะคะ เพื่อให้เราไว้รีโนเวทค่ะ เซเซ่ก็ทำการทุบทิ้งนะคะ ทุบทุกอย่างเลยค่ะที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น <laughs> อ่า เป็นต้นไม้รากหญ้าขยะอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ทำการทุบๆๆๆๆให้หมดเลยค่ะ แล้วก็หมุนมาทุบฝั่งนี้นะคะ ทุบไปเรื่อยๆค่ะ ทุบทุบ ทุบขยะข้างหน้า อ่า แล้วตอนแรกเก็บถังขยะไว้นะคะ สามอันเลย เก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้ค่ะ แต่อยากเก็บ <laughs> อ่า เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปทุบหลังคาต่อนะคะ หมายถึงว่าทุบต้นไม้ในหลังคา อ่ะ เราก็ ตัดมา ตัดมาที่อะไร อ๋อ ตัดมาก็คือใส่ อ่า เขาเรียกอะไรนะ วอลเปเปอร์ข้างนอกนะคะ เป็นชั้นล่างนะคะ เอาหมุนหมุนหมุน อ่า ข้างล่างเราก็ อ่า ด้วยความที่เรามาลงแมปทะเลนะคะ เราก็เลยอยากให้มันดูแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร คลีนคลีนนิดนึง ก็เลยจะใส่เป็น อ่า ผนังหิน ผนังหินของแพ็คอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็ข้างบนนะคะ เราก็จะใส่เป็นผนังไม้ อ่า ตัดภาพมาที่ใส่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นแบบที่เห็นเลยนะ กำลังจะ อ่า ใส่แพลตฟอร์ม ข้างล่างนะคะ ก็จะเลือกเป็นหินดำนะคะ แล้วก็คาดด้วยไม้สีน้ำตาล ก็จะได้ดูคือๆกับ อ่า ชั้นบนนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะใส่เป็นอะไรนะ trim ซึ่งตอนแรกที่โหลดมานะคะ แพ็คของเซเซ่อะจะมีไม่เท่ากับแพ็คของคุณกุ๊กกิ๊กนะคะ ก็เลยจะทำให้ trim มันจะโหวงๆไปทาง อ่า แล้วก็มาใส่เสาของเลิฟสตาร์นะคะ ชอบมากเลยค่ะ อันนี้อยากเอามา adapt กับ เอ่อ บ้านใหม่ๆ อ่า ตัดภาพมาที่เสร็จแล้วนะคะ เป็น exterior ข้างนอกนะคะ สวยค่ะ สวย อันนี้จะเป็นส่วนข้างๆนะคะ ซึ่ง มาประดับ ประดาตกแต่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นข้างหลังนะคะ เราสร้างเป็นบ่อน้ำขุดลงไป แล้วก็ประดับ ประดับ ประดับหิน ประดับ <laughs> ประดับหินค่ะ อ่า เรียบร้อย อ่า ตอนนี้เราก็จะเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ก็ ตอนคิดไม่ได้คิดอะไรเลย ตอนคิดไม่ใช่ ตอนสร้างไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ ก็แค่อยากให้ อยากให้มันสวยค่ะ อยากให้ถ่ายรูปแล้วสวย แค่นั้นเลย ก็เลย ใช้เป็นโทนสีน้ำตาลดีกว่า เป็น earth tone เขาเรียก earth tone ไหมนะ ไม่รู้ แต่ก็เป็นสีน้ำตาลสวยค่ะ อันนี้จะใส่ cabinet แล้ว ด้วยความที่ชั้นหนึ่งนะคะ มันเป็นผนัง เขาเรียกว่าผนังระดับที่สอง เซเซ่ก็เลยใส่ cabinet เป็นอย่างนี้ เอาตัดภาพมาเป็นโต๊ะอาหารนะคะ ก็จะใช้เป็นของ Dream Home แล้วก็อยากได้สีฟ้าให้มันมาตัดกับสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะเลือกเก้าอี้ใช้แพ็ค High School ก็ยังคงคอนเซปต์สีน้ำตาลอมทองอยู่ อ่า แล้วก็ตัดมาที่เรียงของตรงเคาน์เตอร์ครัวนะคะ แล้วก็เรียงไปค่ะ เรียงไปเรื่อยๆค่ะ เรียงเสร็จแล้วก็ไปไงต่อ แล้วก็เอาเคาน์เตอร์เก็บเข้าไป อ่ะ อ่ะ เก็บไม่เก็บ อ่ะ เก็บไม่เก็บ แล้วทำอะไรคะเนี่ย ทำอะไรคะ ทำอะไร ทำอะไร อ๋อ หา หาโหลพริกค่ะ ตอนแรกจะหาโหลมะนาว หาโหลมะนาวไม่เจอได้โหลพริก ก็เลยเอาโหลพริกมาใส่ก่อน อ่ะ แล้วก็เรียง เรียงโหลพริกเข้าไป อ่ะ แล้วก็ภาพตัดมาที่ใส่สีผนังห้องครัวนะคะ ก็จะเลือกเป็นของแพ็คสปาเดย์สีน้ำตาลค่ะ ก็คือสีเข้ากับเฟอร์นิเจอร์มาก อ่ะ ตัดมาเป็นภาพรวมๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัดภาพมาที่ห้องนั่งเล่น ก็มีการวาง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ วางของไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็อันนี้จะเป็นเอาโต๊ะมา adapt เพิ่มนะคะ เพื่อที่จะให้มันมีสีสันของต้นไม้ อ่า แล้วก็ตัดภาพมาที่วางโซฟาใหม่ เพราะว่าไม่ถูกใจโซฟาเดิม มันดู มันดูกว้างกว่า ไม่ใช่กว้าง มันดู มันดูเทอะทะอะค่ะ ก็เลยใส่เป็นอันนี้สวยกว่า อ่า แล้วก็ตัดภาพมาที่เรียงต้นไม้ ชอบเรียงค่ะ เรียงต้นไม้เนี่ยชอบ ชอบเรียงต้นไม้ที่พื้นมาก อ่า สเต็ปเซเซ่ก็จะเรียงประมาณนี้ค่ะ สามถึงสี่ ต้น แล้วก็จะตบท้ายด้วยอะไร ไฟเกลือ ไฟเกลือของแพ็ค แพ็คอะไรไม่รู้อะ แต่ชอบมาก ชอบเอามาวางไว้ที่พื้นอะ น่ารัก อ่า นี่ แล้วก็ทำการเลือกสีไฟเกลือ แล้วก็ย่อนิดนึงอะ เนี่ย น่ารัก ส่วนผนังข้างบนนะคะ ก็ทำการตบตีกับมันมานานมาก สุดท้ายก็ทำเป็นไง ใส่ cabinet ของ Home Chef Hustle เหมือนเดิม ก็จะใช้เป็นสีเดียวกับข้างหลังนะคะ ก็คือเป็น อ่า cabinet สีน้ำตาล แล้วมันมีไฟส่องลงมาพอดีก็เลยว่าโอ้ สวย modern เลย อ่า แล้วก็ตัดภาพมาที่ข้างหลังนะคะ ก็จะใส่เป็นอะไรนะ ไม้ระแนง อ่า เราก็จะเอาไม้ระแนงนะคะ ซ้อนสองฝั่งซ้ายขวา แล้วก็ตรงกลางเดี๋ยวเราจะทำการเอาออกนะคะ เพราะว่ามันดูเยอะเกินไป อ่า แล้วก็มาที่ข้างประตูเราก็จะติดของใช้ accessory นิดๆหน่อยๆค่ะ พอน่ารักกรุบกรีบ อ่า ตัดภาพมาที่ห้องครัวเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันดูโล่งไปค่ะ ก็เลยเอาพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้มาวางเพิ่ม น่ารัก ติดต้นไม้ไปด้วย มีสมุนไพรด้วย อ่า ตัดภาพมาที่ อ่า ภาพโดยรวมนะคะ อ่ะ หมุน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 มาที่ห้องนั่งเล่น อ่า สวยค่ะ สวย อ่า แล้วก็ตัดมาใหม่ค่ะ เป็นการใส่พรมนะคะ ข้างล่างก็จะใส่เป็นสีฟ้าค่ะ ส่วนข้างบนเราจะใส่เป็นสีขาว เอาหมุนหมุนนิดนึง แล้วก็ตัดมาใส่ผ้าม่านนะคะ เป็นผ้าม่านของแพ็คอะไรสักแพ็คหนึ่งอะค่ะ แล้วก็อ่ะ บักสีช่างมันไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็นรูหลืบที่เหลือนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ แล้วก็ใส่เป็นเชลฟ์หนังสือ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะเลือกเป็นหินหินนิดนึง อ่า แล้วก็ ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย เขาเรียกนะ ดี ไอ วาย อ่างล้างหน้า แล้วก็ใส่โถส้วม แล้วก็ใส่ฝักบัว อ่ะ ตัดภาพมาที่ห้องนอนชั้นบนค่ะ ก็จะใช้เป็นเตียงของแพ็ค อ่า เลิฟสตั๊ก ใช่ ตอนแรกก็จะตะ จะใช้ผ้าม่านอันนี้ แต่ไปไปมาๆก็เปลี่ยนอยู่ดีค่ะ เพราะว่าไม่ถูกใจ อันนี้เราก็จะมาทำการ ดี ไอ วาย หัวเตียงเพิ่ม ว่างค่ะ ทำตัวเหมือนว่าง แต่จริงๆไม่ว่างค่ะ แต่อยาก ดี ไอ วาย นานๆสร้างบ้านที อ่ะ ขยับหมุนไปมา อ่ะ ตัดภาพมาที่ อ่ะ ดี ไอ วาย เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปลี่ยนผ้าม่านเป็นของเบสเกมค่ะ มันจะได้ดูทึบ แล้วก็ติดหน้าต่างอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่ามันจะเห็นวิวทะเล อันนี้ก็จะเป็นเรียงเชลฟ์ค่ะ เรียงเชลฟ์ แล้วเดี๋ยวก็ทุบทิ้งค่ะ อ่ะ แล้วมันก็คือเด้งเด้งดึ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 งเด้งเด้ง เพราะว่าอะไรข้างล่างมีบ่อน้ำ อ่ะ แล้วเราก็ใส่ไม้ระแนงเพิ่มนะคะ อ่ะ ย่อย่อย่อ อ่ะ ย่อนิดนึง สวยค่ะ สวย ตอนแรกจะติดให้เต็มผนังค่ะ ติดไม่ได้ ก็เลย อ่ะ แค่นี้พอ อ่ะ ติดแค่นี้พอ สองฝั่ง จบ อ่ะ แล้วก็มาใส่ผนังนะคะ ใส่วอลเปเปอร์สิ วอลเปเปอร์ก็จะใช้เป็นของบุ๊กนุกนะคะ เพราะว่าสีน้ำตาลสวย ช่วงนี้ค่อนข้างชอบสีน้ำตาลแบบเข้มๆแบบนี้ พื้นก็จะใส่เป็นของเบสเกม แล้วก็อ่า อันนี้เราจะมาแต่ง เอ่อ หัวเตียง เขาเรียกว่าอะไรนะ มาใส่ของจุกจิกจุกจิกหัวเตียงอ่ะ แล้วก็ตัดภาพมาที่อ่ะใส่ตุ๊กตาบนเตียง แต่จริงๆก็คืออะไร snap กับชั้นวางข้างหลังเตียงค่ะ ก็จะมีน้องเพนกวิน อ่ะ อันนี้ก็เลือกเป็นน้องเต่าของ Nifty Knitting นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งกำลังเลือก จะเอาอะไรดีนะ เอาหมาหรือเปล่าอ่ะน้องหัวใจจาก Love Stuck น่ารัก เอามาเลยอ่ะแล้วก็ตัดมาที่ อ่าหน้าต่างอีกฝั่งนะคะ ที่เราเพิ่มเข้าไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นวิวทะเลก็จะเอามาไว้เป็นโต๊ะทำงาน ดี ไอ วาย นิดนึง ก็จะใส่ shelf นะคะ ลอย แล้วก็เอาคอมวาง เอาโต๊ะวางย่อ แล้วก็หมุนนิดหน่อยให้มันดูสวยเห็นไหมคะ วิวมันจะสวยมาก แล้วก็เอาของมาตกแต่ง shelf นิดนึง ให้มันดูแบบมีอะไร ชอบเรียงค่ะ ชอบเรียงของ เป็นคนชอบเรียงของ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่กล่องปิดโต๊ะข้างล่างนะคะ เพราะว่าจะได้ดูไม่กระดักกระเดิด อ่า ทำไปสักพักไม่พอใจค่ะ ดี ไอ วาย ไม่พอก็เลยเอาโต๊ะของ Love Stuck มาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นลิ้นชักของโต๊ะ อ่า แล้วก็ทำเนียนค่ะ ทำเนียน เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรนะ สวยค่ะ เนียนเลยค่ะ เนียน เสร็จแล้วก็ใส่ต้นไม้ ปึ้ง จบ จบแล้วไง ยังไม่เสร็จค่ะ ก็คือใส่พรมเพิ่ม เพราะว่าเราต้องมีพรม บ้านไหนขาดพรมก็คือบ้านนั้นไม่งามค่ะ อ่า เราก็จะใส่พรม แล้วก็ใส่สีจุกจิกจุกจิก อ่ะ ตัดภาพมาที่ dresser นะคะ ตู้เสื้อผ้านะคะ จะใช้เป็นของ อ่า แพ็ค High School Year อันนี้ก็ ดี ไอ วาย เพิ่มค่ะ ก็คือเอากระจกที่ติดผนังนะคะ มา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มากระดึบกระดึบกระดึบให้มันเหมือน snap กับตู้เสื้อผ้าเนาะ เออ แล้วก็วางของ เรียงของ เพราะว่าห้องโล่งไม่ได้ ต้องเรียงของ จริงๆอยากทำให้มันโล่งๆค่ะ แต่ไม่ได้ เรียงของ อ่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนไฟนะคะ เปลี่ยนไฟ ไฟก็จะใช้เป็นของแพ็ค Love Stuck เหมือนเดิม เป็นไฟห้อย ใช่ อันนี้เราก็จะใส่ข้างนึงเล็ก อีกข้างนึงใหญ่ จบห้องนอนค่ะ เรียบร้อย สวย อ่ะ ตัดภาพมาที่ห้องน้ำชั้นสองนะคะ เราก็จะใช้เป็นแบบ two way นะคะ ก็คือเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น shower ด้วย แล้วก็เป็น bathtub ด้วย แล้วก็ใส่อุปกรณ์ห้องน้ำ แล้วก็ไงคะ ดี ไอ วาย กระจกอีกค่ะ ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไร แล้วก็จะใช้กระจกของแพ็ค High School Year นะคะ สีขาว ทำการกระดึบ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  แล้วก็เนี่ยค่ะ ดี ไอ วาย ให้มันสวย อ่ะ ตัดภาพมาที่โถงว่างๆของชั้นสองนะคะ คิดอะไรไม่ออกใส่เครื่องออกกำลังกายไปก่อนเลยค่ะ อ่ะ เรียงเรียงเรียง อ่ะ หมุนไปหมุนมาไม่สวยไม่สวย ไม่สวยลง ลงจบที่อะไร บุ๊กนุกค่ะ พอใส่บุ๊กนุกขยับนู่นขยับนี่หน่อยสวยเลย ไม่รู้เพราะอะไรสวย อ่า เราก็จะเรียง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องออกกำลังกายใหม่ ตัดภาพมาที่ ลานข้างนอก ก็จะมีโต๊ะ มีเก้าอี้เอาไว้นั่งดูวิวนะคะ แล้วก็ใส่ต้นไม้นิดนึง แล้วก็จะเลือกสีต้นไม้ให้เข้ากับสีบ้าน เป็นสีขาวน้ำตาลเขียวอะไรประมาณนี้ สวยค่ะ แล้วก็ตัดมาที่ห้องน้อยห้องสุดท้ายนะคะ เซเซ่ตั้งใจทำเป็นห้อง เขาเรียกว่าอะไร ห้อง greenhouse เพราะว่า อ่ะ อันเดิมน่าจะมาเป็น greenhouse ก็เลยสานต่อ ก็จะใช้อุปกรณ์ข้างในนะคะ เป็นสีฟ้า เพราะว่ามันจะดูนุ่มๆ ก็จะมีโต๊ะ มี shelf ของ greenhouse เลย ห้องนี้ก็คือจะใช้อุปกรณ์แล้วก็ของของแพ็ค greenhouse ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะวางเรียงน้องๆต้นไม้อะไรนะ ต้นไม้วัยแรก วัย วัย วัยเด็ก อ่า แล้วก็วางอุปกรณ์เรียงไปเรื่อยๆค่ะ มีอะไรก็ใช้หมด เพราะว่าอะไร อยากใช้ ไม่ค่อยได้สร้าง อ่า แล้วก็ใส่โต๊ะอะไรก็ไม่รู้ ตู้อะไรก็ไม่รู้ แต่ใส่ ใส่ไว้ก่อน อ่า แล้วก็ใส่ อ่า สวย ตัดภาพมาอีกฝั่งก็ใส่อะไร ใส่กระถางต้นไม้ของเบสเกม แล้วก็จะใส่ที่เลี้ยงผึ้ง แต่หยิบผิด เป็นเลี้ยงแมลง อ่า แล้วก็ใส่ปิกนิก เอ้ย ไม่ใช่ปิกนิก ตู้เย็น ตู้เย็นน้อยของแพ็ค outdoor แล้วก็ติดของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนิดนึงอ่ะ ติดไฟ เป็นการเสร็จเรียบร้อยของห้องนี้ อ่า ตัดภาพมาที่ตอนเช้านะคะ ทำระเบียงให้สวยงาม ใส่โต๊ะนั่ง แล้วก็ใส่ Art Easel เสร็จแล้วเราก็มาทำการเทสบ้านด้วยคุณลุงจอมโจรของช่อง SELENE.P กันค่ะ